สวัสดีค่ะ แอดนุ้ยนะคะ มาอัปเดตค่ะ ก็ช่วงนี้แอดก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวนะคะ นานๆจะเจอ นานๆจะได้ทำวิดีโอ ก็ <coughs> ติดตามใน Twitter นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแนะนำให้ทุกคนโฟกัสทำสมาธิ นั่งสมาธิ พักผ่อน แล้วก็ทำจิตให้เสถียร แล้วก็สั่งจิตคิดบวกนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะควบคุมสติ เราต้องการออกจากมิติที่ 3 ใช่ไหมคะ อันนี้คือนี่คือการตื่นครั้งยิ่งใหญ่เนาะ การตื่นก็คือการที่เราเชื่อมกับจิตวิญญาณของเรานี่เอง แอดก็เพิ่งรู้นี่แหละค่ะ เพิ่งรู้เมื่อปลายปีที่แล้วเนาะ แอดก็เริ่มศึกษาเรื่องนี้เนาะ การที่เรารู้เรื่องการเมืองก็โอเคอะ รู้แล้วเราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องปล่อยวางนะคะ ที่สำคัญก็คือเราต้องเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณเราก็คือเชื่อมกับจักรวาลให้ได้ เชื่อมก็คือการเรียนรู้นี่แหละค่ะ การฝึกคิดบวกเนาะ พยายามถ้าคือทุกคนเนี่ย แม้แต่แอดนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคิดลบค่ะ คิดลบ คือมันหลายอย่างมาก คิดลบทั้งวันเลย คิดเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้ คิดด่าคน ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเอนเอียงจะไปคิดแบบนั้นนะคะ เราบอก เมื่อก่อนแอดบอกว่าหยุดเนาะ แต่ตอนนี้เราก็บอกว่า ฉันรักตัวเราเอง ฉันรักจักรวาล I love you thank you ขอบคุณพระเจ้า อันนี้ก็คือคำแต่ละคำที่เป็นบวกเนาะ นำไปใช้ได้เลยนะคะ อัปเดตจากเว็บแลชเนาะ ช่อง Telegram เนาะ บอกว่า the calm before the storm ก็คือนี่แหละค่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นเนาะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ แค่เราฝึกสมาธิ เราไม่ต้องกลัว ความกลัวก็คือความที่เราไม่เสถียรเนาะ Many country mobilizing large parts of their armed force right now ก็คือเขาเคลื่อนกองทัพไปอยู่ เคลื่อนก็คือคล้ายๆว่าเตรียมพร้อมอะเนาะ Military drill ก็คือฝึก strategic position moving troop close to border new alliance It's shaping up to be a very hot August ก็คือสิงหาเนี่ยน่าจะเตรียมเกิดสงครามอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือการจัดฉากนั่นแหละค่ะ เพราะว่า Nancy Pelosi เขาไปทางเอเชียใช่ไหมคะ คืออาจจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ต้องติดตามอะไรมากนะคะ เรา ฝึก นั่งสมาธิ ที่แน่ๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปนะคะว่า ถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม Facebook นะคะ แอดก็ ชวนมาติดตามนะคะ โอเค แอดกำลัง ตอนนี้ก็ศึกษาเรื่อง เชื่อมต่อกับจิตเรานะคะ จิตใต้สำนึกเราเนี่ยถูกควบคุมมานานนะคะ ตั้งแต่ แรกเกิดจนถึงตอนนี้ ถ้าเราอยากจะฝึกเราก็ต้อง ฝึกฟังอะไรซ้ำๆนะคะ ใน YouTube ที่แอด แชร์ไปใน Facebook ฟังตอนกลางคืนนะคะ ช่วงที่หลับ เพราะว่า เราจะซึมซับ ข้อมูลใหม่ๆ ข้อมูลที่เป็นบวกเนาะ หยุดดูละคร หยุดดูข่าว หยุด ฟังอะไรที่ลบๆนะคะ ข่าวที่น่ากลัว คำนินทา อย่างเมื่อก่อนนะคะ แอดคิดว่า โอ้ เขารวย คนคนนี้รวยจังเลย อะไรเงี้ย เขาน่าจะขายยาเสพติดอะไรเงี้ยเนาะ น่าจะเป็นทำอะไรผิดกฎหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ตัดสินเขานะคะ เราไม่รู้ คือ เราควรจะดีใจกับเขา โอ้ เขารวยนะ ดีใจกับเขาด้วยที่เขามีบ้านหลังใหญ่ มีรถ อะไรเงี้ยเนาะ มีความสุข เราดีใจกับเขา นี่ก็คือการคิดบวกนะคะ นี่คือการคิดบวก เมื่อก่อนนี่ แอดก็ คือทำแบบนั้นนะคะ ความคิดเก่าๆนี่ต้องเลิกล้มไปนะคะ ไม่มีแล้วในจิตใจเรา เราควรจะดีใจกับเขาด้วย แล้วก็ดีใจอย่างจริงใจนะคะ นี่ก็คือการฝึกคิดบวกนะคะ การเพิ่มออร่าในตัวเราเนี่ย คือใส่ใจในคำพูดก็คือนี่แหละค่ะ จับจุดของเราให้ได้ว่าถ้าเราคิด ลบ อะไรที่ลบๆ ดูถูกคนอื่น ตัดสินคนอื่น อะไรเงี้ย นินทาคนอื่น เราก็แม้แต่ฟังนะคะ เราฟังเนี่ยก็จะทำให้พลังเราลบไปด้วย ถ้าเรารู้สึกอึดอัด เรา รีบออกมาจากวงการสนทนานั้นเลยเนาะ การดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่ดีนะคะ ทำให้พลังงานลบค่ะ แอดเมื่อก่อนก็ดื่ม ถ้าสามีดื่มนะคะ แอดก็ดื่มด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้สามีไม่ดื่มแล้วก็เลยไม่ดื่มค่ะ โชคดีนะคะ บางทีเราก็อยากแต่ว่า มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปดื่มนะคะ แม้แต่ มันเป็น โอกาสพิเศษอะไรเงี้ย คือ เราต้องจำกัด ตัวเราเองเนาะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเราต้องตัดสินใจเองค่ะ กินผลไม้สดนั่งสมาธิกำหนดขอบเขตของตัวเองตัวเราเองก็คือเราถ้าเรามี เมื่อก่อนเราอยู่ในวงการเพื่อนที่ คิดลบตลอดเราก็ต้องออกมานะคะ คำนึงถึงพฤติกรรมของตนเองนะพฤติกรรมของตนเอง การโมโหง่ายอะไรเงี้ยตัดสินใจคนเร็วอะไรเงี้ย ก็ฝึก การฝึกนี่แหละค่ะแอดฝึกมาแล้ว1 ปีนะคะมันเริ่มดีมากเลยมันเริ่มเห็นตั้งแต่ตอนที่เราทำได้ประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละค่ะ เราจะเห็นแบบชัดเจนมากเพราะว่า พอแอดเริ่มทำการคิดบวก ควบคุมจิตตนเองเนี่ย แอดก็ภาวนาให้สามี อาการดีขึ้นตอนนี้เขาก็หายเป็นปกติแล้วนะคะก็กำลังพักฟื้น คือมันก้าวกระโดดจริงๆค่ะใครเอาไปทำนี่ จะได้ผลกับตนเองทันทีเลยอ่ะ3 เดือนนะคะ คือฝึกอะไรแต่ละอย่างเนี่ย21 วันแล้วเราทำทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะมันจะต้องล้างสมองตัวเองความคิดเก่าๆไปหมดก่อนแล้วจิตเราเนี่ยเราจะสามารถสั่งตัวเราได้ จิตใต้สำนึกนะคะจิตใต้สำนึกนี่ควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ แล้วส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ย มี คืออะไรอ่ะมี การควบคุมตนเองแค่ 5% 95% เนี่ย ควบคุมจากสิ่งแวดล้อมควบคุมจากรัฐบาลทีวีแล้วก็อะไรสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบข้างเราครอบครัวเรา เป็นคนตัดสินใจว่าเราจะทำอะไร อันนี้ก็คือ แล้วเราจะทำอะไรอ่ะมันก็ ให้คนอื่นตัดสินใจอ่ะเพราะว่าคนรอบข้าง มาเป็น อิทธิพล ในความประพฤติของเราเนาะตอนนี้เรา ตั้ง กำหนดชีวิตเราได้เราต้องการเป็นอะไรเราจะต้องเอาสิ่งนั้นเข้ามาในตัวเราก็คือ คิดบวก เอาสิ่งบวกๆเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเราในช่วงหลับนะคะในช่วงหลับเนี่ยเราฟัง คำพูดที่เป็นบวกในคลิปวิดีโอนะคะแอดจะใส่หูฟัง มาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วมันก็ดีขึ้นมาก ชีวิตของแอดเนี่ยดีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็อะไรอ่ะพักผ่อนนะคะ รับแสงแดด คือเราต้องนอนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็รับแสงแดดตอนเช้านะ ใครจะไปรับตอนกลางวันก็ได้ แต่ว่าก็ต้อง อย่าอยู่นานนะคะ เพราะว่ามันจะทำ มันร้อนเกินแล้ว <laughs> มันจะไม่สมดุลเนาะ อย่างเราเข้าเตา ไอ้เข้า ซาวน่าเนี่ย อบสมุนไพรเขาก็ไม่ให้เกิน 15 นาทีเนาะ อันนี้ก็คือเราต้องระวังสุขภาพนะคะ ฝึก ลมอันนี้ก็ดีนะคะ แต่ว่าอาจก็ยังทำไม่เป็นนะคะ ฝึกหายใจ คือจริงๆแล้วหายใจเนี่ย ตอนที่เรานั่งสมาธินะคะ เราก็หายใจ ลึกๆ แล้วก็ออก ช้าๆ แล้วก็ปล่อยออกมาทางปากนะคะ ช้าๆด้วย คือหมายถึงควบคุมลมหายใจนะคะ ตอนที่ก่อนจะนอนเราหายใจแบบนี้ แล้วก็ฟังวิดีโอ มันจะผ่อนคลายมาก มันจะรีแลกซ์มากเลยนะคะ แล้วเราก็ ฟังนอนแบบหลับสบายด้วยค่ะ เมื่อก่อนแอดก็มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะ ตอนนี้ฝึกแบบนี้นอนหลับดีค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพออยู่กับธรรมชาตินะคะ มีกิจกรรมที่สนุกหัวเราะ กับเพื่อนๆ กับครอบครัวเรานะคะ อันนี้ละค่ะ ฟังเสียงคลื่นที่บำบัดก็ได้อยู่ในวิดีโอ YouTube บางทีมันก็มีนะคะ ลองหาดูออกกำลังกายค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ดีมากนะคะ แอดเขียนแล้วคือมันรู้สึกทันทีค่ะ หัวใจฟู เขียนคำขอบคุณค่ะ คำขอบคุณที่แอดนึกไม่ถึงนะคะ พอดีไปเห็นวิดีโอเมื่อเช้านี้นะคะ ไลฟ์สด ซึ่งถ้าเรา เริ่มสนใจเรื่องนี้นะคะ ทาง YouTube เขาก็จะเชื่อมกับเราเหมือนกัน เขาก็จะส่งอะไรแบบดีๆมาให้เรานะคะ อันนี้แอนก็ยกตัวอย่างนะ เขียนการขอบคุณนะคะ เขียนขอบคุณและมอง หาสิ่งดีๆที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย แล้วก็มันจะทำให้หัวใจฟูขึ้นมาทันทีเลยค่ะ รู้สึกอิ่มเอิบมาก อย่างเช่น ฉันขอบคุณที่ฉันมีโอกาส ฉันมีชีวิตที่ดีนะ ฉันขอบคุณที่ ฉันมีความสามารถ ฉันขอบคุณที่ฉันมีร่างกายนะคะ คือจริงๆแล้วเราเนี่ยคือจิตวิญญาณนะคะ เรามาอาศัยอยู่ในร่างกาย จิตวิญญาณเรา ก็เลยต้องขอบคุณร่างกายเราใช่ไหม ขอบคุณเท้าที่ได้มีเดิน ขอบคุณขา ขอบคุณ ตับ ขอบคุณท้อง ขอบคุณแขนสองข้าง นี่แหละค่ะ ขอบคุณหู ขอบคุณตา การขอบคุณเนี่ยจักรวาลชอบมากนะคะ การส่งคำขอบคุณแล้วก็แล้วเราก็มีความรู้สึกดี จักรวาลก็จะส่งอะไรดีๆมาทวีคูณเลยนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ดีมากนะคะ วันละ5ข้อ ถ้าสมมุติว่าคุณโกรธใคร แล้วก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับใครนะคะ ให้เขียนชื่อเขา ชื่อนามสกุล แล้วก็ส่งความรักให้เขาไปด้วย แล้วก็เราก็จะให้อภัยเขา คือการให้อภัยเนี่ยมันจะดีที่สุดค่ะ การที่เราโกรธเขาเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าเราโกรธนะ มันจะมาอยู่ใน มันจะส่งผลให้ร่างกายเราไม่ดีนะคะ โกรธนานๆ แอดเคยมีปัญหาเรื่องนั้นนะคะ เพราะว่ามีคนรู้จักที่ว่า กระทำมันไม่ดีกับเรา แล้วทีนี้เราโกรธข้ามปีข้ามชาติเลย <laughs> ทีนี้ตอนที่แอดเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ เขียนชื่อเขาไปแล้วแอดก็ให้อภัยเขา มันรู้สึกโล่งนะคะ คืออันนี้แหละค่ะที่เราทำโทษตัวเราเอง จิตเราไม่ให้อภัย มันก็ส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะ มันกัดกร่อนเราช้าๆ ก็อันนี้ก็คืออันนี้ดีมาก